J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
โอเคครับ สวัสดีครับ
ส
สวัสดีครับ
วั สดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
อ่า โอเคนะครับ วิทยาศาสตร์ของเราน่าจะหมดเล่มแล้วหรือยัง
หมดเล่มแล้ว
อ่า เดี๋ยวย้อนมานิดนึงนะครับ เผื่อเป็นแนวข้อสอบเนาะ
ทบทวนบทเรียน
อ่า เก่งมาก
หน้าไหน
ทบทวนบทเรียน
หน้าไหน
หน้านี้
หน้าที่เท่าไหร่
หน้าที่หกสิบสามนะครับ หกสาม เจออย่างหน้าหกสิบสามนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เกี่ยวกับดิน อันนี้มีออกสอบนะครับ ดินแบ่งออกเป็นกี่ประเภท กี่ประเภท
ห้อง ทำไมมันไม่เหมือนของ
สามประเภท
เออ เก่งมาก อันนี้ได้เต็มสิบแน่ สามประเภท มีดินอะไรบ้างครับ
อ๋อ
ดินเหนียว ดินร่วน ดินทรายใช่ไหม
ดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย
นั่นแหละนะครับ จำให้ดี มันมีออกสอบ แล้วก็ไปจำว่าดินเหนียว
เหนียว
น้ำไหลผ่านได้ในระดับใด ดินร่วนแล้วก็ดินทรายนะครับ อันนี้สอนไปแล้ว โอ้ย ถ้าใครยังเปิดไมค์แทรกขึ้นมามันก็เพื่อนก็จะฟังไม่รู้เรื่องนะ นะครับ เดี๋ยวให้ฟังก่อน ยังไม่ต้องจดไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้น ฟังเป็นแนวข้อสอบนะครับ ให้เราไปจำมาว่าดินเหนียว ดินร่วน ดินทรายเนี่ย น้ำไหลผ่านได้มากที่สุดคือดินอะไร ปานกลางได้น้อยที่สุดคือดินอะไร อันนี้ให้ไปดูมานะครับ ส่วนหน้าจอนี้คือเป็น มาย้อนให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการทดลอง อันนี้มีอยู่สามระดับ อันที่หนึ่งคือใช้ไม้เขี่ยดินแล้วก็ใช้มือนะครับ บี้ดินแล้วก็ใช้แว่นขยาย ซึ่งผลการสังเกตมันก็ตามที่เราเห็นนะ ถ้าเราได้ทดลองนะครับ ในดินก็จะมีพวกอะไรเศษรากไม้ใบไม้นะครับ อันนี้ก็จำไว้เผื่อเป็นข้อเขียนให้เราไปเติมว่าส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้าง ให้จำว่ามีเศษใบไม้แล้วก็ใบไม้นะครับ แล้วก็แมลงเนาะ ส่วนการใช้มือนะครับ บี้ดินก็จะเป็นในเรื่องของดินมันก็จะแตกออกเป็นเม็ดๆ
คุณครูเทพค่ะนี่หน้าที่เท่าไหร่คะ
อันนี้หน้าหกสิบสามครับ หน้าหกสิบสาม ถ้าใครยังไม่ทำก็ทำได้ ถ้าคนไหนทำแล้วก็ฟังนะครับ อันนี้เป็นการทบทวนให้ ถ้าเราใช้มือเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าดินมันก็จะแตกออกนะครับ มีเม็ดทรายติดนิ้ว เนื้อดินมันก็จะหยาบนิดนึงนะครับ คนที่ไม่มีก็ดูตรงหน้าจอนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนการใช้แว่นขยายนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนที่มันมีลักษณะเล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาแมลงเนาะ บางทีเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็น พอมีแว่นขยายมาช่วยอาจจะเห็นแบบ เป็นจุดเล็กๆที่มัน ไม่สามารถมองเห็นได้เป็นซากพืชนะครับต่างๆเนาะ ต่อไป หน้าหกสิบสี่นะครับ อันนี้
หมดแล้วก็หนูก็ หมดแล้วด้วย
อ่าหน้าหกสิบสี่นะครับ อันนี้เป็นการทดลองเกี่ยวกับเมื่อเราตักดินนะครับ ใส่ถุงพลาสติกใสก่อนนำไปวางตากแดด จะพบว่าในถุงเนี่ยก็จะมีแต่ดินนะครับ ส่วนหลังจากที่เรานำไปตากแดดไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าดินมันมีลักษณะเหมือนเดิม แต่ที่ถุงด้านในนะครับ ก็จะมีละอองน้ำมาเกาะ นะครับ เป็นฝ้าสีขาวนั่นเอง ต่อไป การทดลองต่อไปนะครับ เมื่อเราตักก้อนดินลงไปในน้ำ ถ้าเราสังเกตทันที นะครับ ก็จะพบว่ามีฟองอากาศลอยขึ้นมา บางส่วนเกาะอยู่ที่ก้อนดิน นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ไม้หรือว่าให้คนนะครับ กับน้ำ แล้ววางไว้สักครู่เนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ก็จะพบว่ามีรากต้นไม้ ซากมด ขาแมลงลอยขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการทดลอง แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวย้อนลงมาข้างล่างนิดนึง
หน้าที่เท่าไหร่นะครับ
อ่า อันนี้หน้าที่หกสิบแปดนะครับ ดินในท้องถิ่นมีลักษณะและก็สมบัติอย่างไร มีใครยังไม่ทำไหมครับหน้านี้ ถ้าใครทำ
ทำไปแล้ว
อ่า ทำไปแล้วก็ดูนะครับ เพราะบาง บางห้องอาจจะมันชนกับวันหยุดและไม่ได้เจอกัน
เรา เรายังไม่ทำเลย
อ่า ถ้าใครยังไม่ทำก็จดลงไปได้นะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะครับ ก็สังเกตในเรื่องของเนื้อดินการจับตัวนะครับ ที่บอกนะว่ามันมีดินเหนียวดินร่วนดินทรายเนี่ยให้ไปดูมาว่าดินไหนที่อุ้มน้ำได้ดี นะครับ อุ้มน้ำได้ปานกลาง แล้วก็อุ้มน้ำได้น้อย อันนี้มันออกสอบนะ จะได้เติมคำลงไปในช่องว่างได้นะครับ และก็เขาบอกว่าเราสามารถระบุ ชนิดของดินได้นะครับ ว่าเนื้อดินมันมีลักษณะยังไง ดินเหนียวดินร่วนดินทรายนะครับ เราสามารถบอกได้ ถ้าดินทรายเป็นยังไง เนื้อเป็นยังไงครับดินทราย ใครตอบได้
ยา
อ่า และดินร่วนล่ะ
ดินร่วนก็แบบเหนียวเหนียวดิน
อ่า เหนียว ละเอียด ต่อไปดินเหนียวเป็นยังไง
ดินร่วน
นะครับแล้วก็
ดินเหนียวก็ติดติดมือนิดนึง
อ่า ติดมือนิดนึง โอ้ นี่ได้สิบคะแนนเลยเนี่ย ต่อไปนะครับ ก็ไปดูว่าคุณสมบัติของดินแต่ละชนิดเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ดินทรายก็สร้างบ้านอาคารบ้านเรือนนะครับ ดินร่วนเอาไว้ทำอะไร ปลูกพืชได้เปล่า
ปลูกพืชค่ะ
อ่า และดินเหนียวไว้ทำอะไรครับ
ดินเหนียวเอาไปปั้นดินเผาค่ะ
ปั้นรูปทรงต่างๆ
โอ้อันนี้ตอบได้ทุกคนสงสัยจะทำข้อสอบได้นะครับเนาะ มันได้ออกในรูปแบบนี้แหละ เราก็อ่านในแบบฝึกหัดทบทวนมานะครับ นี่เขาทดลองมาบอกว่าดินเหนียวนะครับ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า มันก็จะเป็นเม็ดดินขนาดเล็กนะครับ ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน ถ้าเราสัมผัสเนื้อมันก็จะเป็นไงครับ เนื้อมันจะละเอียด
คุณครู ค่ะหนูยังไม่เสร็จข้างบนค่ะ
นะครับ ส่วนถ้าเราใช้แว่นขยายนะครับ เราก็จะมองว่าเม็ดดินขนาดเล็กที่มีอยู่เนี่ย มันก็จะขนาดใกล้เคียงกันเนาะ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนยังไม่เสร็จบางคนนะครับ วันยังไม่เสร็จแคปไว้ได้ไหมครับ จะได้อธิบายต่อ แคปได้ไหมลูกเนี่ยสองข้อนี้อ่าแคปไว้ครับ
หนูเก็บไม่ได้
หนูแคปไม่ได้ เพราะว่าอะไรเรียนในคอมในโน้ตบุ๊กเหรอ
แคปแล้วค่ะ
เรียนใน
เราแคปไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวแคปไม่ได้ให้เวลาสองนาทีแล้วกัน
ถึงข้อสอง
ทันทันเสร็จแล้วใช่ไหม
เจ็ด
ทันทันน่าจะเสร็จแล้ว
ว้า
อ่าเดี๋ยวครูอธิบายต่อเดี๋ยวย้อนกลับมานะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวอธิบายให้จบเรื่องนี้อ่าต่อไปมาดูดิน นี่อีกสามประเภท เดี๋ยวย้อนขึ้นไปนะคนที่ไม่เสร็จ อันนี้เป็นดินร่วนนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็นว่าเม็ดดินมันปนกันหลายขนาดนะครับ ถ้าเป็นดินร่วนเนาะ ถ้าเราใช้มือสัมผัสมันก็จะนุ่มมือ ถ้าเราใช้ในส่วนของแว่นขยาย มันก็จะมองแล้วเม็ดดินมันก็จะปะปนกันหลายขนาดนะครับ อย่างชัดเจน ส่วนดินทรายนี่ก็จะเป็นเม็ดดินขนาดใหญ่นะครับ เป็นส่วนมาก ถ้ามองด้วยตาเปล่านะ ถ้าเราสัมผัสมันก็จะมีเนื้อหยาบนะครับ สัมผัสแล้วเราก็จะเจ็บมือ ถ้าเราใช้แว่นขยายนะครับ ก็จะดูว่าเม็ดขนาดใหญ่เป็นส่วนมากนะครับ ชัดเจน ส่วนดินในท้องถิ่นของเราเขาบอกว่านักเรียนตอบตามที่สังเกตได้ อันนี้เราอาจจะนำมาจากที่บ้านหรือที่ไหนเนาะ ถ้ามาทดลองมันก็จะมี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 หลายอย่างนะครับ มันระบุได้ยากเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวย้อนให้เพื่อนจดเดี๋ยวค่อยไปสไลด์ต่อไปเอาจดแล้วครับคนที่ยังไม่เสร็จ ชัดไหมครับขยายอีกไหม อ่าขยายแบบตัวใหญ่เลย สามนาทีเสร็จไหมครับสองข้อทันไหม
ผมเหลืออีกบรรทัดเดียว
ผมเหลือบรรทัดเดียว บางคนเรียน On-line แล้วจดไวมากพอมาเรียนที่โรงเรียนแล้วไม่จด อาจจะเป็นเพราะว่าเรียนที่บ้านแล้วเรามีสมาธิมากขึ้นหรือเปล่าเนาะ บางคนชอบมาโรงเรียนแล้วได้จดแข่งกับเพื่อน ก็จะเสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ไปต่อเลยนะ หรือใครยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วครับ
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ให้เวลา อ่ะเดี๋ยวค่อยย้อนให้แล้วกันนะครับคนที่ยังไม่เสร็จอันนี้หน้าเท่าไหร่นะหน้าหกสิบแปดใช่ไหม โอเคเดี๋ยวค่อย ย้อนนะครับมีเวลา อ่ะต่อไปอันนี้ออกสอบแน่นอนนะครับอันนี้ จำไว้ให้ดี ผลของการปั้นดินเหนียวดินร่วนดินทรายนะครับ อันนี้อาจจะถามว่าดินเหนียวเนี่ย ปั้นแล้วมันเป็นยังไงดินทราย ดินร่วนนะครับ อันนี้ดินเหนียวจากการทดลองนะครับเขาบอกว่าปั้นเป็นก้อนและก็ไม่แตกออกนะครับจำไว้ดีนะดินเหนียวคือมันปั้นเสร็จปุ๊บมันแข็งตัวแล้วมันไม่แตกออกส่วนดินร่วน ปั้นเป็นก้อนแล้วมันก็จะแตกออกเป็นบางส่วนนะครับดินทรายจำไว้เลยว่า ปั้นไม่ได้นะครับปั้นแล้วมันไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงเลย จำไว้ดีนะครับเผื่อออกสอบแล้วเนี่ยให้เรา จำว่าดินเหนียวเนี่ยมันปั้นแข็งตัว ไม่แตกออกส่วนดินร่วนปั้นปั้นได้เหมือนกันเป็นก้อนแล้ว มันก็จะแตกออกเป็นบางส่วนและดินทรายปั้นไม่ได้เลยพอเราเอาดินทรายใส่กับน้ำปุ๊บ ไม่สามารถที่จะเป็นรูปทรงได้นะครับอันนี้จำไว้ ต่อไปจากการสังเกตนะครับเรียงลำดับ ดินที่มีเนื้อละเอียดที่สุดไปจนถึงเนื้อหยาบที่สุดเช่นดินเหนียวนะครับ ดินในท้องถิ่นดินร่วนและดินทราย นะครับอันนี้ก็ตามที่เราตอบแล้วก็ทดลอง ต่อไปหน้าเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ทำเนี่ยครับเจ็ดสิบเจ็ด ให้เวลาจด หน้าเจ็ดสิบเอ็ด ทำยังครับ ตอนที่สอง จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะครับ ทำยังลองเช็คในแบบฝึกหัดตัวเอง
ยังเลย
อ้าวยังไม่ได้ทำเดี๋ยวให้เวลาจดลงไปนะครับ สองข้อ กิจกรรมนี้สังเกตแล้วก็เปรียบเทียบสมบัติของการอุ้มน้ำของดินเหนียวดินร่วนดินทรายและดินในท้องถิ่น ข้อสองระบุดินในท้องถิ่นโดยใช้สมบัติ การอุ้มน้ำของดินเป็นเกณฑ์ อันนี้ให้จดลงไป มีใครเอาแบบฝึกหัดไว้ที่โรงเรียนไหมครับน่าจะมีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยทำย้อนหลังได้ วันใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมครับวันใหม่เหลือใครนะหน้านี้ทำแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จไหม
ว่าว่าตัวเองเก่งนั่นเหรอ ผมผม
ผมยังไม่เสร็จอ้าว ซาลาเปายังไม่เสร็จ
เออถึงข้อสองแล้ว
ไวมาก
ยังไม่เสร็จ
ต่อไปมาดูผลการบันทึกการทำกิจกรรมนะครับ ไปได้ยัง
เหนื่อย
ยังครับ ยังครับ
ตารางที่สองนะครับ การคาดคะเนและก็ผลการสังเกตปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดิน หลังจากที่ รินน้ำลงในดินเหนียวดินร่วนดินทรายนะครับ นี่จำไว้เลยนะครับ
ผมยังไม่เสร็จ
มากที่สุดนะครับคือดินทราย ปานกลางคือดินร่วน น้อยสุดคือดินเหนียวนะครับ ที่น้ำ ไหลผ่านเนาะ อ้าวใครยังไม่เสร็จสองข้อนี้ จด ให้เสร็จ